ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้อยู่กับ กีฬาอบตโรงเรียนกุดบงวิทยาคารอำเภอพุทธไสยจังหวัดหนองคายนะครับ เปตองครึ่งแรกนะครับผมเรามาดูกันว่าลูกนี้ เขาจะตีโดนหรือเปล่านะครับ ภาพช้านะครับผม จับตาดูดีนะครับท่านผู้ชม อึ๊บ ตีมา โอ้โห จอดเลยครับผม โอ้กองเชียร์นี่ดังลั่นสนามเลยนะครับ ไม่ใช่สนามเปตองนะครับสนามวอลเลย์ <laughs> สนามมันอยู่ใกล้กันนะครับผม อ้าวฝั่งนู้น รู้สึกแบบลูกตกใจเลยนะถูกลูกตีไปนะครับผม ตกใจเลยนะครับผม เอาเป็นไงครับเข้าได้ไหมเข้าได้ไหมโอ้โหไม่ได้นะครับ ลูกแรงโยนมัน อันนั้นไปนะครับผม โอ้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ มาดูผู้หญิงนะครับผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับผม โยนมาปุ๊บ อ้าวไม่ตกอยู่ตรงนู้นเลยโดนตีลูกเดียวลูกเสด็จทั้งสนามเลย เดินไปดูครับเดินไปดู เดินมาดูครับ โอเค จะตีหรือไม่หรือว่าจะเข้านะครับจะตีหรือไม่ ถ้าตีก็จะเสียลูกนะครับดูแล้วน่าจะเข้านะครับผม เรามาดูกันว่า เขาจะเข้า ตรงข้างหน้าแก่นหรือเปล่า โอ้โหเฮ้ยได้อยู่โอเค เดินมาดูครับผม คุยกันว่าจะเอายังไง ว่าจะโยนตรงไหนตำแหน่งไหนนะครับมาคุยกัน มีการบอกตำแหน่งกันด้วย <laughs> มีการวางจุดตำแหน่งด้วยนะว่าจะโยนตรงไหนนะครับ มาดูลูกนี้นะครับ ยังไง จะเหมือนที่มาดูเมื่อกี้หรือเปล่า จะเหมือนที่มาดูเมื่อกี้หรือเปล่านะครับมาลุ้นกัน โอ้ตีลูกนี้ตีโอ้ยแม่นอยู่นะ <laughs> ไม่อ่อนให้ทีมฝั่งตรงข้ามเลยนะครับผมไม่อ่อนให้เลย แหม่ ขนาดอันนี้เป็นกีฬาชุมชนนั่นแหละ <laughs> ยังได้จริงจังขนาดนี้นะครับผม ลูกนี้เข้ามาปุ๊บ โอ้ไปตำลูกข้างหลังนะครับไปตำลูกข้างหลัง เอาใหม่ เอาไงฮะตีหรือเปล่าครับ จะตีหรือเปล่า ตีมาปุ๊บโอ้โหไม่โดนเสียลูกไปเลยครับเสียลูก ฟรีๆนะครับอ้าวมา เกมต่อไป แม่ ลูกเมื่อกี้พลาดนะครับลูกเมื่อกี้ มาดูเกมนี้กันนะครับว่าเกมนี้สีชมพูจะแก้เกมยังไงนะครับเพราะว่า ฝั่งสีเหลืองก็นำอยู่นะครับนำอยู่นะ อ้าวโอเคครับ เปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนฝั่ง รอนะครับผม คือเอาง่ายๆนะครับ ทีมสีชมพูเนี่ยถามว่ามีผู้ใหญ่ไหมมีแต่ว่าไม่มีผู้ใหญ่แค่คนเดียวนะครับนอกนั้นคือ เด็กเลย <laughs> นอกนั้นคือเด็กเลย ผมถ่ายครึ่งแรกตอนเริ่มเกมไม่ทันนะครับ โอ้ยลูกนี้สีชมพูเหรอเฮ้ยโอเคตำแหน่งนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าตำแหน่งอยู่ข้างหน้าแก่นเนี่ยมันได้เปรียบนะครับ เสียเปรียบเลยตั้งแต่ต้นเกมนะครับ เสียเปรียบเลย ดูนะครับว่าผู้ใหญ่เขาจะตีโดนไหมครับ ปึ๊บก็โดนเหมือนเดิม <laughs> โดนเหมือนเดิมแหมแม่นทุกดอกเลยนะครับลุงคนนี้สุดยอดมาก ทำไงดีครับสีชมพู จะเข้าได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ เข้ามา โอ้แรงไปนิดเดียวนะครับแรงไปนิดเดียว เราต้องเวลาโยนเราต้องแบบรู้น้ำหนักมือของตัวเองนะครับอันนี้ก็แรงไปอันนี้ก็แรงเกินเลยนะครับไม่แรงนิดเดียวแรงเกินเลย นะครับ ไป สู้ๆครับน้องสีชมพู นะครับสู้ๆลูกนี้เป็นไงครับเข้ามาได้ไหม โอเค ลูกนี้แหละสวยงามสุดยอด สีชมพูเนี่ยก็มีคนฝีมือเข้าเนี่ย เก่งอยู่นะฝีมือแบบสุดยอดมากนะครับ ลูกนี้โอ้โห แรงไปนู่นเลยนะครับเกือบตกน้ำเนี่ย ไม่เป็นไรครับ ยังมีเกมต่อไปนะครับ เรามาดูกันว่าเราไปดูใกล้ๆกันดีกว่านะครับว่าลูกไหน ใกล้ นะครับมันจะดูได้สะดวกนะครับถ้าอยู่ไกลมันจะมองไม่เห็นนะครับ มันจะมองไม่เห็น ลุงคนนี้อีกแล้วลุงคนนี้มือตีเลยนะครับเนี่ยลุงคนนี้มือตีของตำบลเลยนะครับผม <laughs> มาดูกันว่าลุงแกจะตีโดนไหมลูกนี้ ไม่ตีเหรอเข้า โอ้ยคิดว่าจะตี เข้ามาปุ๊บ ไม่ได้ ไปตาน้องสีชมพูนะครับตาน้องสีชมพู น้องหรือพี่ก็ไม่รู้นะครับ <laughs> น้องหรือพี่ก็ไม่รู้นะครับ เอาไงครับเข้าตี โดนไหมโอ้ย เสียดนิดเดียวเฉียดนิดเดียว เฉียดนิดเดียวครับเมื่อกี้ออกแรงเยอะไปหน่อยนะครับออกแรงเยอะไปหน่อย สังเกตเมื่อกี้ดีๆน้องเขาจะ เรียกพี่ดีกว่านะครับ สังเกตดีๆครับเมื่อกี้พี่เขาจะ ออกแรงมาแบบโอ้โหสุดกำลังเลยนะครับ ทำไมมาปุ๊บ น่าเห็นไหม <laughs> ไม่โดนนะครับ ตาน้องผู้หญิง น้องผู้หญิงมาปุ๊บ แรงนะครับ บทยก